สวัสดีครับผมก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง King Crown นะครับ และในวันนี้ เราจะมาเล่าเรื่องนะครับ แล้วก็เสียงนี้เนี่ยมันเป็น เอ่อเสียงที่ผมพากทับไปอีกทีนึงอะนะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีจุดไหนที่ผมไม่สามารถพูดอธิบายได้ หรืออาจจะลืมก็ต้องขออภัย โอเค เอ่อ เดี๋ยวผมก็จะให้ Stardew Valley เป็นพื้นหลังแล้วกันนะครับผมทุกคนเนี่ยจะได้ไม่ต้อง เขาเรียกไงอ่ะ ทุกคนจะได้ไม่ต้อง เอ่อ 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 ทุกคนจะได้ไม่ต้อง คิดว่าผมมานั่งพูดเฉยๆก็ยังมีแบบว่าพื้นหลังให้ทุกคนเนี่ยไว้ได้ดูกัน <coughs> นะครับ โอเค หัวข้อในวันนี้เราจะเอาไปอะไรดี เอาเป็นเรื่องผีดีไหม ก็ดีนะ งั้นเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเรื่องผีแล้วกันนะครับผม เอ่อ เคยเจอผีอะไรในชีวิต ผีที่ผมเคยเจอเนี่ยเป็นผีของลุง ไม่ใช่ลุงสิ เป็นตา ตาที่เสียชีวิตไปนานแล้ว ตั้งแต่ผมเนี่ยอายุห้าขวบ หรือหกขวบก็ไม่รู้ แต่ก็คือเสียชีวิตไปแล้วนะ ตอนนั้น ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ผมก็กำลังทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอยู่นอกบ้านนะครับ แล้ว เอ่อ ซี ไม่ใช่เสียง เอ่อ ก็มีเงานะครับเดินผ่าน ซึ่งเงาเนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่า เออ มันก็คงเป็น มันก็คงเป็นแบบว่า เป็นคนเดินผ่านแหละมั้ง จริง จริงๆไม่ใช่ครับ ผมว่านะ ผมว่านะ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่คนเดินผ่าน ผมว่าน่าจะเป็นตาของผมนี่แหละ แต่ว่าก็เนาะ คือมันมืดอ่ะ มันก็เลยมองอะไรไม่เห็นนะครับ ก็อาจจะคิดไปเองนะครับ ว่าตาผมเดินผ่าน แต่ว่าตอนนั้นผมก็ยังเด็กด้วย ผมก็พอมาตอนนี้ผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก มันเท่าไหร่แล้วกี่ปีแล้วอะ เกือบสิบแล้วมั้ง ประมาณแปดปีอะ ไม่ใช่แปดปีลุงตู่นะ นั่นไม่ใช่นะเฮ้ย ซึ่ง ก็ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เจอผีอีกเลยยกเว้นที่จะมาเจอผีกระสือ เป็นแบบแค่แสงแล้วตอนนั้นคือกูกลัวมากเลยแม่งนอนคุมโปงอ่ะ คือโคตรกลัวตอนนั้นอ่ะ เออแล้ว ผมอ่ะเป็นคนที่กลัวผีกระสือมากเลยนะรู้เปล่า คือไอ้ผีกระสือเนี่ยคือทุกคนก็น่าจะรู้จักอะเนาะ เป็นหัวแม่งมีไส้ ลอยได้แต่แม่งมีแสง เฮ้ยนั่นวูดดี้ดิวะ ใช่ครับคือ แม่งผิดกฎฟิสิกส์แม่งลอยได้ยังไงก็ไม่รู้ เออถ้าเกิดอย่างกระหังเออก็เข้าใจได้เนาะคือมันใช้กระด้งในการบิน เหมือนคล้ายๆปีกนกกันแหละ แต่กระสือมันลอยได้ยังไงอ่ะมันใช้นี่เหรอมันใช้ลมตดมันเหรอ มันมันใช้ตดเหรอมันแบบมันมันตดเป็นในนี่เปล่าเป็นเป็นแบบว่าใช้ใช้ลมตดเป็นไอพ่นหรือเปล่า อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่า กูกลัวแล้วกันในกระสือเนี่ย คือ คือคือไอ้กระสือเนี่ยผมกลัวกลัวสุดแล้ว กับอีกอันนึงน่าจะเป็นปอบ เป็น ปอบในหนังเรื่องใดสักเรื่องนึงเลยแหละที่ผมจำไม่ได้ มันจะเป็นปอบแบบ มันจะมีตอนนึงอ่ะที่ผมจำได้นะคือไอ้ลุง ลุงใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นก็ไม่รู้จำไม่ได้ ในเรื่องนั้นอ่ะเขาไอ้นี่นะ เอ่อ เขาเรียกไงอ่ะ คือ คือกูลืมได้ยังไงก็ไม่รู้ คือ ลืมลืมว่า ลืมว่ากูต้องออกเสียงยังไงลืมว่าต้องพูดคือกูลืมคำพูด
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn ugly ass.
คือเอาง่ายๆนะคือลุงคนนั้นอ่ะมันเหมือนเขาไปอาบน้ำมามั้งเขาใส่ผ้านุ่งตัวเดียวอ่ะแล้วก็ไม่ใส่กางเกงใน แล้วเหมือนเขาลื่นล้มอ่ะแล้วแบบว่าปอบอ่ะมันก็แบบคลานมาแล้วก็เอาเล็บยาวๆจกไข่แม่งกิน จกไข่ตาตาคนนั้นน่ะกิน ตั้งแต่วันนั้นน่ะที่กูได้ดูผีปอบนั่นน่ะ คือผมคือแบบ คือแบบ กูต้องนอนคุมโปงอ่ะ คือถ้าไม่นอนคุมโปงอ่ะคือกลัวว่าแบบ แม่งมีปอบมาจกไข่กูแน่เลย เฮ้ยกูกลัว เป็นปอบจุกไข่อะไรเงี้ย หรือบางทีกางเกงกางเกงคือตอนเด็กกับผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบใส่กางเกงใน แบบไปไหนมาไหนกูก็ไม่ใส่นะ คือคนปกติอาจจะแบบว่าใส่ใส่ไปนู่นใส่ไปนี่แต่ว่าอยู่บ้านเขาก็ไม่ได้ใส่เพื่อความสบาย แล้วก็จะได้ไม่ต้องซักหลายตัว แต่ผมเป็นคนที่แบบว่าแม่งไม่ใส่กางเกงในเลยตอนเด็กอะนะตอนโตก็อยู่บ้านก็ไม่ใส่เพราะขี้เกียจ แต่ถ้าเกิดมีใครมาหรือจะไปไหนก็ต้องก็จะใส่แหละนะแล้วเวลากางเกงกางเกงมันขาดเนี้ยเกงเป้าขาดเนี่ยคือแบบว่ามันก็แบบว่าเห็นนะเนาะเออ คือเกงเป้าขาดอะไม่ขาดเป้าอะไม่ได้ขาดตัวเลยแม่งยิ่งกลัวกว่าเดิมอีกอะคือมันจกง่ายเลยอะทีเนี้ยมันไม่จกง่ายเลย <laughs> โอเคเรื่องผีเราไปดีกว่าเนาะเออเราไปดีกว่าเรื่องผีอะเรามาเรื่องเออเรามาเดี๋ยวมาเรื่องว่าผมนึกยังไงถึงอยากทำช่อง YouTube ดีกว่าเอ่อที่ผมนึกยังไงถึงทำ YouTube เนี่ยเกิดจากการที่ผมดู YouTube บ่อย คือดูบ่อยที่ขนาดแบบว่า ดูบ่อยขนาดแบบ ถ้าเกิดผมวันหยุดใช่ไหมช่วงมันมันจะเป็นแล้วแต่ช่วงอะแต่ส่วนมากอะผมจะดูแต่ YouTube คือติไม่ค่อยเข้าไปเลยแล้วกูพูดเนี่ยเอาละพูดสองรอบเลยแอปดำเออแอปดำพูดไปแล้วอะเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมไปเซ็นเซอร์ทีหลังกันนะคือแอปดำอะบ้านดำมาแหละถ้าหลายๆคนที่เขาจะเรียกกันนะนะผมเรียกแอปดำคือผมไม่ค่อยเข้าไปเลยช่วงเนี้ยคือไม่ได้แทบเข้าไปไม่ไม่ได้แทบก็คือแบบว่าบางทีก็เข้าไปบางทีก็ไม่ได้เข้าไปคือมันมีแต่แบบว่าคอนเทนต์ที่ผมไม่ชอบเข้าใจไหมผมไม่ชอบคอนเทนต์บางบางบางคอนเทนต์ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปคือเข้าไปก็เหมือนแบบว่าไปลำบากตัวเองเหมือนไปแบบว่าไปทรมานตัวเองซะมากกว่าผมก็เลยเลือกที่จะดู YouTube ดีกว่าซึ่งก็ YouTube ก็มีอะไรน่าดูเยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพี่บูมโมเมทีวีสกิททีวีพี่เจมแก๊งขยะคารอสพีพีเอ็มพี่ชีวัตพี่เป้มุสเออแล้วก็คนอื่นอีกมากมายที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นแรงบันดาลใจของผมที่ผมอยากทำ ผมอยากทำให้ผมอยากผมผมก็ไม่ได้อยากทำให้มันมีเงินแต่ถ้ามีก็ดีผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายเข้าใจไหมคือแบบว่าผมก็ คือผมก็ยังมีโทรศัพท์เครื่องเดียวอะ การอัดคลิปบางคลิปที่คนขอมาหรือ คนรู้จักผมขอมาแบบเช่นแบบว่าไป เล่นเกมที่แบบว่าแม่งต้องใช้คอมเล่นอะผมทำไม่ได้แล้วนะ ผมไม่มีคอม มีแต่มือถือเครื่องเดียวอะ ไมค์กูก็ไม่มี หูฟังกูก็แบบแม่งพังแล้วละ ไม่ใช่พังหรอกมันหาย ยางยางมันหายผมเลยใส่ไม่ได้ผมก็เลยไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้ ก็ เนื่องจากมีโทรศัพท์เครื่องเดียว ผมก็เลยไม่ได้ค่อยทำอะไรมากแต่ก็ยังขอบคุณ ที่ทีมงานของผมเขาก็ยังแบบว่าเออก็ยังช่วย ช่วยเยอะเลยแหละ เยอะมากเลยผมต้องขอบคุณเขามากเลยคือแบบว่า ทั้ง ทีมงานแบบ ไม่ได้เป็นทีมงานหลัก แต่ว่ามาช่วยผมตอนแรกก็คือเป็นคนทำ intro ให้ผมเลยตั้งแต่ตอนแรกผมก็ยังไม่ลืมนะ ผ่านมา สองสาม เดือนแล้ว หรือสี่เดือนแล้วก็ไม่รู้อ่ะกูลืม กับ ทำปก ตอนนี้คือมีแผนว่ากำลังทำปกอยู่ซึ่งก็เป็นทีมงานผมก็แหละแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำปกจริงๆหรือเปล่าหรือจะทำเสร็จเมื่อไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยประกาศอีกทีหนึ่งในช่อง Discord แล้วกันเนาะ อืม หรืออาจจะเป็นทีมงาน เลยที่มาประกาศ ก็ไม่รู้เดี๋ยวดูอีกที หรือว่าจะเป็น ปกคลิป อันนี้คือต้องทุกคลิปอะปกคลิปอะก็ ถ้าคุณดูดีๆเนี่ยจะเห็นการพัฒนามากจากปกคลิปที่เหมือนกับพี่บูมสมัยก่อนนะครับ ที่แบบว่าเป็นปกง่ายๆนะครับจนเขาพัฒนามาให้ปกเนี่ยมีความเรียบง่ายขึ้น คือให้แฟนคลับอะมาทำปกกันเองเลยแล้วเขาก็จะเลือกเพื่อแล้วเขาก็จะเลือกไปใส่ในคลิปของเขา นะครับไปใส่เป็นปก อย่างผมก็จะเป็นแบบว่า เหมือนพี่บูมตอนแรกแล้วก็เริ่มขยับขึ้นมาเป็นแบบว่า เขาเรียกไงอะเริ่มแบบดูดีขึ้นดูมีแบบ มันดูกดมันดูน่ากดเข้าไปดูอะ แต่พอกดเข้าไปดูปุ๊บคนดูแม่งผิดหวัง <laughs> คือแบบว่าคนคน คนที่เขาดูเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะดูแค่ไม่กี่วิไม่กี่นาทีหรอกไม่ถึงนาทีซ้ำบางคนอะ ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากนะ ขอให้เขาก็กดดูเข้ามาก็พอแล้วอะไม่จำเป็นต้องเขาไม่จำเป็นว่าเขาต้องกดเข้าไปดูตลอดเวลา แต่ว่าคนหนึ่งอะ ที่ชอบคอนเทนต์ตำนานแห่งดินแห่งดินแดนโลกร้างผมมากเลยคือคุณเฟิร์ส ผมต้องขอบคุณและขออภัย นะครับที่ ผมต้องขอบคุณที่เอ่อเขาก็ติดตามดูผมทุกคลิปแล้วก็ต้องขออภัยที่ ช่วงนี้ผมอาจจะทำดินแดนตำนานแห่งตำนานแห่งแห่งดินแดนโลกร้าง ได้ไม่ดีหรืออาจจะทำมาน้อย นะครับ ก็ผมจะพยายามทำตำนานแห่งแห่งดินแดนรกร้างไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำบ่อย แต่จะทำเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้ทำแบบทุกวัน หรือว่าไม่ได้ทำ หรืออาจจะทำนานๆที อาจจะทำนานๆที เพราะว่าตำนานแห่งดินแดนรกร้างเนี่ยมันมีมานานแล้ว เอาเป็นว่าแล้วแต่อารมณ์ผมแล้วกันเนาะ แล้วก็แล้วแต่ตารางด้วยนะครับ ก็ พอยัง สิบนาที มาเล่าเรื่องสิบนาที พอยัง เออ เอาเป็นว่าผมพอแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าเกิด เอ่อ ถ้าเกิดว่า เขาเรียกไง ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าผลตอบรับดี หรือว่าพวกคุณท่านผู้ชมทั้งหลายอยากให้ผมมาเล่าเรื่องยาวๆ แบบ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีเงี้ย ก็สามารถบอกคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนครับ ให้มันพูดใหม่ดีกว่า อ่ะ พูดใหม่ พูดใหม่ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูมาถึงจุดจุดนี้นะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์ติชมผมก็ได้นะครับ หรืออยากให้ผมทำอะไรต่อ คอมเมนต์ไว้ให้ได้นะครับ แล้วก็มีช่องทางติดต่อของทีมงานทั้งหมดที่มีได้นะครับ ตรง อ่า ข้างใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบมากๆเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนเพื่อนๆด้วยนะครับผม หรือถ้าเกิดชอบคลิปนี้มากๆ ก็สามารถบอกให้ผมทำ อี พี สอง ก็ได้นะ อันนี้ผมยัง อันนี้ อันนี้คือยังไม่เป็น อี พี นะ แต่เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเกิดผลตอบรับดีเท่าไหร่ ดี ดีแบบว่าวิวสองร้อย สักสองร้อยพออะ เอาถ้าวิวสองร้อย ไลค์ยี่สิบอะ ไลค์ยี่สิบ ผมจะมาทำ อี พี สอง ให้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.